สวัสดีค่ะ เกมนี้ชื่อว่าเกม Earth Night เล่นยังไง ไปดูกัน
ไม่พลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามพี่เมย์เบิร์ดตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โห เพลงสุดยอด จำเหรอ โอ้ยนี่เป็นวิธีเล่น โอ้ย มา มันต้องลองของมันต้องลอง นี่เห็นไหม ให้เอียงคือตึ๊กงี้ อ่ะ ไปลองดู มาแล้ว เรากระโดดออกมาแล้วยังไงต่ออ่ะ เอียงเหรอ ยัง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 ไม่ถึงคิวเรา เออ กระโดดอย่างนี้ ถ้าวิ่งเร็ว โอ้ กระโดดหลบ กระโดดหลบ วิ่งเร็ว กระโดดหลบ กระโดด กระโดดไม่ทัน อ๋อ เก็บของ อ๋อ ถ้าเหยียบก็ได้นะ ถ้าเหยียบ monster ก็ได้จ้า โอ้ย จะตายไหมเนี่ย เอียง ยังไม่คุ้น ยังไม่คุ้น กระโดด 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 ไม่น่ารอด โอ้ โอ้ เอียง กระโดดจ้า โอ้ โอ้ หรือเราไม่ต้องรีบ กระโดด โอ้ย สุดยอดมาก กระโดด พี่ทำไง โอ้ย โอเค โอเค แต่ไม่ได้อะไรมาเลยจ้ะ ของเขิงไม่ได้เก็บเลย กระโดดจ้า กระโดด กระ เกิดอะไรขึ้น ตายแล้วว่า อ๋อ มันเล่นประมาณนี้แหละ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ พี่ก็ทำได้ ร้องไห้เลยเหรอ โอ้ยเสียใจ พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ พี่ก็ทำได้ถ้าคุณเคยกับระบบมัน เจอกันแน่ เอิร์ธแลนด์ สวัสดีค่ะ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นที่ดาวแมว ทุกคนอยู่กันเหมือนสันติสุขใช่ไหม หรือมีประท้วง โอ้ ผู้นำกำลังจะแถลงการจ้า แล้วเกิดอะไรขึ้น อุ้ย มีการโจมตี ต้องเรียกฮีโร่แล้วจ้า ฮีโร่มาแล้ว ออกปฏิบัติการ พี่ Meibirdvoice บอกเลยนะว่าอันนี้คือมันเป็นตัวอย่างให้เราลองเล่นก่อนเข้าเกมจริงๆ เรามาลองกัน อ๋อ ยิงแบบนี้เลยจ้า โอ้โห โอ้โห ยิงจ้า แล้วเราก็ไปต่อ ไปต่อยังไง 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 ต้องไปยังไงเนี่ย ต้องไปยังไง เอาถอยหลังเดินหน้า ถอยหลังเดินหน้า เอาหาทางควบคุมก่อน อ๋อ ยิง ยิงแบบนี้จ้า มันจะมีปุ่มขึ้นมาแล้ว ปุ่มสีฟ้าสองข้าง ข้างซ้ายสำหรับควบคุมทิศทาง ข้างขวาสำหรับพุ่งไป ตึ๊ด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  นี่ไง โห ยิงได้รอบตัวเลยจ้ะ โอ้โห โดนลุมอ่ะ ศัตรูรุมขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห คือโอ้โห ไม่หยุดเลยจ้ะ ถ้าจะลุมกันขนาดนี้ ยังไง ยังไง เราต้องไปไหนต่อ โอ้โห เยอะมาก อ้าว แล้วมันจะจบด่านยังไงอ่ะ มันจะจบด่านได้ยังไงเนี่ย อ้าว มาแล้ว บอสเหรอ Spider Cat เหรอ เอาลุย ลุยจ้า เอ้า ตกใจ เอายิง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  โอ้โห มันจริงๆ รอดนะ เราต้องรอด เราต้องรอด โอ้ โอ้ยบอส นี่ขนาดแค่ฉากเริ่มเกมยังไม่เข้าเกม นี่เป็น title ที่เราลองเล่นเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้เกมเขาเป็นอย่างนี้กันใช่ไหม โอ้โห ไปข้างหน้าจ้ะ เดินหน้า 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 อ่ะ กดข้าม กดข้ามจ้า พอหลังจากกดข้ามแล้ว โอ้ จะตัดเข้าฉากแบบนี้เลย เฮ้ย ภาพสวย สุดยอด โอ้โห เหรียญ เหรียญกล้าหาญหรือเปล่า เอาล่ะ ทุกคน ฉันพร้อมออกปฏิบัติการแล้ว ดูดิ มีพ่อมดด้วย แปลว่าข้างในเกมนะสนุกมาก นี่ไง เพิ่งเข้าไง เพิ่งเข้าเรื่องไง ใครสนใจก็ Explottens จ้ะ ไปเลย วันนี้เรามารู้จักกับเกม Wonder Box อันนี้เขาจะเป็นตัวอย่างให้ทดลองเล่นก่อน เราจะได้ดาบมาแล้วเราก็ออกเดินทางจ้า วิ่ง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 ไประหว่างทางมีอะไร เขาจะมีการบอกว่าให้หมุนแผนที่แบบนี้ หมุนเลยจ้า แล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไป แล้วก็กระโดดขึ้นไปอีก กระโดดกระโดดจนไปถึงจุดหมายปลายทาง โอ้โห ได้รับหัวใจนักเดินทางแล้วไปต่อจ้ะ แล้วเราจะเข้าเริ่มเกมจริงๆในตอนนี้นั่นเอง เกม Wonder Box มาแล้ว ว้าว แล้วเราก็เดินทางมาถึงหุบเขาทองคำแล้ว
Olha
คุยกับคนงานเหมืองเหรอ
Piso
อ๋อ เขาให้เราเก็บ เหมืองแร่เหมืองพลอยเหมืองเพชรอะไร
Yellow bolo bolo.
เนี่ยให้ครบสิบห้าเหรอ
Ku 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 novo
เอาลองดูลองดูลองดู
Uh uh uh.
ก่อนอื่นไปรับพลั่วจ้า
Kisanamami.
รับพลั่วแล้วขุด รับพลั่วแล้วขุด โอ้โห ได้แล้ว ลุยจ้า ขุดได้ได้แร่ แล้วไปยังไงต่ออ่ะ อ่ะ เก็บก่อน เก็บก่อน เว้ย ลงน้ำ ลองไปหาในน้ำ หวา แต่ค่าหัวใจลดลงอ่ะ ไม่ได้แล้วต้องรีบไป ตึ้ง โอ้ย กว่าจะรอด นึกว่าจะตายอยู่แล้วในน้ำ ไปเลยค่ะ ในถ้ำ ตึงตึงตึง โอ้โอ้โอ้ ฝั่งนั้นมีอะไรอ่ะ เป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู ลองดู ลองดู กระโดดข้ามไป โอ้ยหัวใจลด เกือบไปแล้วเหลือหัวใจดวงเดียวด้วยอะ ฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่อะ ข้างบนมีแร่ด้วย กดมาก่อน กดมาก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ ไปเลยจ้า ระวังนะ ต้องไปลงฝั่งไหนเนี่ย กระโดด เอาไม่ลง ไม่ลงล่ะ ไปสิ ลง ลงดีๆ ระวังนะ เหลือหัวใจดวงเดียว ตึ้ง เป็นไงล่ะ ชนะเลิศ โอ้ย เกมมันก็ไม่ได้ยากเนาะ ไม่ยาก ไม่ยาก เล่นเพลินๆเลย เอ้ย ถ้าใครอยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นได้เลย
วันนี้เราจะมาเล่นเกมตีกลองญี่ปุ่นกัน Taiko no Tatsujin Pop Tap Beat พร้อมแล้วเลือกเพลงเลย ขอเพลงเบาๆก่อนนะ เพิ่งเล่นครั้งแรก จะรอดไหมเนี่ย เลือกได้แล้วก็เลือกระดับ Easy เลยจ้า Easy ง่ายๆ ไปเลย เพลงน่ารักมาก ไหวไหมเนี่ย รัว เออ สีฟ้าคือตีข้างกลองนะคะ สีแดงเออสีแดงคือตีกลางกลองเออฮึ ฮึบ ฮึบ รัว ตึ๊ก ตึ๊ก พอไหวอยู่นะฮึบ โอ้โห อืม พอไหวจะไหวอยู่ โอ้ ฮึบมือ รัว ฮึบ ฮึบ อุ้ย วิวข้างๆจะเปลี่ยนไปด้วย วิวข้างล่างสินะไม่ใช่วิวข้างๆวิวข้างล่างเปลี่ยนไปด้วย ตึ๊ก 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 รัว ตึ๊ก ฮึบ กลางกองกลางกลางข้างกลาง ข้าง กลาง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  กลาง กลาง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  โอ้โหฮึบเออฮึ หุยหุยกลางกลางกลาง จบแล้วโอ้โห การเล่นเกมตีกลองครั้งแรกของพี่เมย์เบิร์ด ว้าว นี่เป็น status หลังจากจบเกมของเรา ถ้าใครไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีก็เล่นเกมตีกลองญี่ปุ่นดูได้จับจังหวะแล้วก็ตีกลองตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็ฟังเพลงเพราะๆไปด้วย เอ๊ะต่อไปจะเล่นเพลงอะไรดีนะ ติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะ